สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนของเพื่อนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ในส่วนของการแบ่งวันเกิดนะคะ ของช่องเราก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสงสัยเนาะว่าตัวเองเกิดวันไหนยังไงก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบให้นั่นเองนะ ในส่วนของหน้าไพ่นะคะ เราได้มีการเปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามหน้าไพ่ที่เพื่อนๆได้เห็นกันอยู่ในตอนนี้เนาะ หน้าไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะ ในรอบนี้จะเป็น 10 ดาบนะคะ อัศวินเหรียญ 2 ถ้วยนะคะ The Moon 4 ถ้วย ราชาเหรียญนะคะ The Magician นะ The High Priestess นะคะ 1 ดาบ แล้วก็ Strength นะ สิ่งที่มันโดดเด่นขึ้นมาเลยเนาะ ก็คือ 10 ดาบนั่นเองนะ ด้วยความที่ไพ่ตัวตนของเพื่อนในเดือนนี้ค่ะเป็น 10 ดาบ บางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของ สุขภาพก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพอยู่หรือว่ากำลังต้องพบเจอกับปัญหาสุขภาพบางอย่างเนาะ ซึ่ง 10 ดาบเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการผ่าตัดก็ได้ หรือบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการแบบ แพลนไว้ว่าเดือนนี้เราจะไปทำศัลยกรรมหรืออะไรประมาณนี้ได้นะ หรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของการมีดีลนัดผ่าตัดเดือนนี้ก็ เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งอาจจะหมายถึงการที่เราอาจจะต้องจบจากบางสิ่งแบบ เจ็บแต่จบอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันเนาะ นะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย เรามีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผ่าตัดก็ดี หรือว่าการจบจากในบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ใช่เป็นสิ่งที่ตัวเราเองต้องการนักนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นในเรื่องของสุขภาพอะ เรามองว่าผลที่มันออกมาเนาะจากการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ย ในช่วงแรกๆอาจจะยังมีบางอย่างให้ต้องกังวลอยู่บ้าง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ เมื่อได้รับการดูแลรักษาที่ดีอะ มันก็จะเข้มแข็งแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะ ก็อยากให้เพื่อนๆแบบมีกำลังใจกันเนาะ ในส่วนของคนที่ มีแพลนว่าจะต้องผ่าตัดหรือว่า มีโรคประจำตัวใดๆอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่มันโดดเด่นขึ้นมาอีก ในเรื่องของสุขภาพเนาะ ด้วยความที่มีทั้ง The Moon ด้วยนะคะ แล้วก็มี Strength เกิดขึ้น เรามองว่า โรคภัยบางอย่างที่ มันแอบแฝงอยู่ในตัวเพื่อนๆน่ะ คือบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะรู้สึกแบบ แปลกๆนะ ร่างกายเราช่วงนี้มันทำไมมันดูแปลกๆไป หรือว่าก่อนหน้านี้อาจจะเคยไปตรวจแล้วพบเจอว่าเรามีปัญหาบางอย่างอยู่ ในเดือนนี้อะค่ะ เรามองว่าไพ่เนี่ยอยากจะให้ตัวเพื่อนๆค่ะ หันกลับมาดูแลตัวเองแบบจริงจังนะ อาจจะต้องแบบโฟกัสในเรื่องของการรักษาพยาบาลแบบจริงจัง หรือว่าอาจจะต้องหาแนวทางในการแบบดูแลสุขภาพอย่างจริงจังด้วย เพราะว่าถ้าปล่อยปละละเลยออกไปอะค่ะ มันจะกลายเป็นแบบ อาจจะกลายเป็นโรคเรื้อรังก็ได้ หรืออาจจะเป็นโรคที่มันแบบมีความร้ายแรงมากขึ้น ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่างที่บอกไปว่าถ้ามีการแบบ ได้ ตรวจรักษาเนาะ หรือผ่าตัดอะไรในเดือนนี้เนี่ย สุขภาพมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้แบบ แข็งแรงแบบปุบปับอย่างที่เราตั้งใจนั่นเองเนาะ นะคะ นอกจากนี้นะ เรายังมีความรู้สึกว่าถ้าคนที่เป็นคนที่ จะบอกว่าโสดเหรอ คือบางทีอ่ะมีคนรักอยู่แต่ตัวเราเองก็อาจจะรู้สึกนอยรู้สึกเหงาได้ คือมันเหมือนกับคนรักหรือว่าคนรอบข้างดูไม่ค่อยเข้าใจเราในช่วงเดือนเนี้ย มันเหมือนเป็นสภาวะของอารมณ์ของตัวเราเองอย่างนึงได้เหมือนกันนะคะ อาจจะรู้สึกแบบทำไมไม่มีใครเข้าใจเราไม่มีใครสนใจเรา ทำไมพูดอะไรไปเหมือนแบบคนรักก็เข้าใจไปอีกอย่างอะไรประมาณเนี้ยได้เหมือนกัน หรือถ้าเป็นคนโสดอะค่ะก็จะรู้สึกแบบเหงานอยรู้สึกคิดถึง ความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยในบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเราเองก็ไม่ได้อยากจะจบหรอก แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้ต้องจบเลิกลากันไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำให้แบบหวนระลึกถึงนึกถึงคิดถึงอะไรเงี้ยได้นะคะ แต่ในเดือนนี้นะ สิ่งที่ดีๆเนาะ มันก็คือการที่ตัวเราเองอะค่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ตามที่เขาแบบมีอายุมากกว่า หรือมีแบบ ตำแหน่งหน้าที่ที่สูงกว่าเราอะค่ะ ดูว่าเขาอะจะเป็นบุคคลที่ค่อนข้างส่งเสริมตัวเราอยู่นะในเดือนนี้ ถ้าเป็นคุณ เขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายอะค่ะ เรามองว่าคนคนนี้เนี่ยน่าจะมีการแบบหยิบยื่นโอกาสดีๆบางอย่าง ในเรื่องการเงินมาให้ นะ หรือถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ เขาก็ดูแบบมีความเมตตาเอ็นดูเราอะ อยากจะแบบคอยช่วยเหลือ support หรืออะไรเงี้ย ตัวเราอยู่ นะคะ ก็เลยมองว่า เรื่องอื่นๆอาจจะไม่ค่อยโอเค แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดอะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาคอยเมตตาเอ็นดู แล้วก็พร้อมที่จะ support เราอยู่ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ก็ไม่อยากให้ฟังในตอนต้นเนาะว่าแบบเฮ้ยมันมีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาหรือเปล่าสุขภาพจะแย่ไหมอะไรเงี้ย อย่างที่บอกไปว่าถ้ามันมีการตรวจ รักษาดูแล อย่างสม่ำเสมอและดีอะค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นดีขึ้น เพียงแต่ว่าจะแบบให้มันแบบปุบปับฉับพลัน สมมุติผ่าตัดวันนี้อีก2วันเดินได้หายแล้ววิ่งได้อะไรเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมมันต้องมีระยะเวลาในการแบบว่า รักษาพยาบาลในการแบบฟื้นฟูร่างกายอะไรเงี้ยก็ดีประมาณนั้นเนาะ นะ สิ่งที่เราเห็นเพิ่มเติมอ๋อด้วยความที่เดือนเนี้ยเพื่อนๆมีทั้ง High Priestess มี The Moon แล้วก็ Magician ใช่ไหมเรามีความรู้สึกว่า เซนส์ของเพื่อนๆในเดือนเนี้ยค่อนข้างแรง เพียงแต่ว่า ไอ้เซนส์ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะมาเตือนในเวลาที่มันจะเกิดเรื่องที่มันไม่ดีอะค่ะ นะมันก็จะแบบเหมือน แวบขึ้นมาให้เรารู้สึกตัวก่อนหรือให้เราได้รู้ก่อนอะไรประมาณนี้นะ อย่างอื่นอีกเหรอที่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ บางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของอันนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะการเอาเงินก้อนนะคะหรือเงินเก็บที่มีไปโปะหรือว่าไปปิดหนี้หรือว่าไปเคลียร์อะไรบางอย่างอะ ซึ่งถามว่าตัวเราเองอะ เต็มใจหรือว่าอยาก จะทำให้มันแบบจบแบบเสร็จสิ้นไปเลยไหมคือเอาจริงๆแล้วอะ มันก็มีความว่าไม่ได้เต็มใจอยู่อะนะ เป็นสี่ถ้วยเนาะหรืออาจจะรู้สึกว่าพอไปโปะไปปิดแล้วอะมันยังมีอะไรค้างคาอยู่อะค่ะ นะ ถ้าสมมติว่าเราจะไปปิดแบบเขาเรียกอะไรนะโปะหนี้ปิดหนี้อะไรอย่างเงี้ยลองดูดีๆแล้วกันว่ามันยังมีอะไรแบบคงค้างคงเหลือไหมสมมุติว่าบางคนนะตัดสินใจแล้วฉันจะไปโปะหนี้ปรากฏว่าไปโปะ หลังจากวันที่มันครบดีลอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นไอ้วันที่มันเกินจากดีลที่เขากำหนดมาค่ะมันก็จะคิดดอกเบี้ยมันกลายเป็นว่าเราก็ต้องไปเสียค่าดอกเบี้ยนั้นเพิ่มอีกอะนึกออกใช่ไหมดังนั้นก็ดูดีๆแล้วกันเนาะเวลาถ้าเราจะแบบไปทำธุรกรรมทางการเงินอะไรประมาณนี้นะคะนะ ประมาณนี้นะเท่าที่เห็นในพื้นชะตารอบนี้นะคะ เหมือนบางคนเดือนนี้มีเกณฑ์อยากจะไปดูดวงหรือเปล่าถ้าใครที่แบบเป็นสายแบบชอบดูดวงอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบไปปรึกษาหมอดูอะไรประมาณนี้ด้วยความที่มันมี The High Priestess อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยนะหรือถ้าใครที่เป็นหมอดูเองอยู่แล้วอะค่ะแบบมีแบบความสามารถทางด้านการแบบ ทำนายทายทักหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าเดือนเนี้ย มันจะมีคนเข้ามาขอคำปรึกษาเราเยอะ จนอาจจะทำให้สุขภาพเราอะค่ะมันแย่ได้ บางคนบางทีมันอาจจะต้องแบบมีเขาเรียกอะไรนะ มีวิธีการในการป้องกันตัวเองดีๆ ในบางศาสตร์ในบางอย่างเนาะตามความเชื่อนะคะ แล้วแต่ ในแต่ละคนแต่ละศาสตร์นะ ก็ถ้าเป็นหมอดูอยู่แล้วอะค่ะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเนาะ หาอะไรมาโปรเทคตัวเองดีๆนะคะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของไพ่เพิ่มเติมกันนะ ว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมในแต่ละเรื่องบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องการเงินเอาขอไปการงานก่อน ขอการงานก่อนนะ ใบแรกนะคะ เป็น2เหรียญ ใบที่2เป็น10ไม้นะคะ ใบที่3เป็น5ไม้ และใบที่4เป็น ขอไป อัศวินถ้วย งานเดือนนี้มันค่อนข้างหนักนะ แล้วก็อาจจะมีปัญหากับ เพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นได้ง่ายๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะมาจากปัญหาเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้น แล้วมันก็วนกลับมาเกิดอีก หรือ งานบางอย่างอะค่ะ ที่มันเหมือนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนงานที่ทำยังไงก็ไม่เสร็จอะ นึกออกไหม มันวนกลับมา เดี๋ยวก็วนกลับมา ไม่มีวันเสร็จ ไม่มีวันจบ ไม่มีวันสิ้นสักที อะไรประมาณเนี้ย มันเป็น2เหรียญอะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของเงินก็ได้นะคะ งานที่เราทำกับเงินที่ได้มันดูไม่ค่อยสัมพันธ์กันเท่าไหร่ในเดือนนี้ คือแบบออกแรงกายแรงใจไปแบบเต็มที่อย่างเยอะเลย แต่เงินที่ได้มามันอาจจะแบบน้อยนิดอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงแรงไปนั่นเอง นะ ประมาณนี้นะคะ ก็ระวังสุขภาพด้วยแล้วกัน เพราะว่าดูจากหน้าไพ่แล้วว่า พอเราทำงานหนักพักผ่อนน้อยค่ะ มันก็จะมีผลกับเรื่องสุขภาพร่างกายเรา บางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของ ระบบไหลเวียนเลือดได้ ระบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับสมอง เกี่ยวกับศีรษะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง บางคนแบบด้วยความที่พักผ่อนน้อยอาจจะวูบอะไรเงี้ย ช่วงที่วูบอาจจะแบบหัวไปฟาดหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สิ่งที่บอก สิ่งที่ทำนายไปเนี่ย คือไม่ได้อยากให้กลัว แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆน่ะ ดูแลตัวเองดีๆ พยายามรักษาสุขภาพด้วยนะคะ นะ เอาให้พอดีนะ ในเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว ในเรื่องการใช้ชีวิต การดูแลรักษาสุขภาพ อะไรอย่างนี้เนาะ ไปดูกันในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ เงิน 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 เดือนนี้ ใบแรกเป็น4ดาบ ใบที่2เป็นแฮงแมน ใบที่3เป็น5ถ้วย และใบที่4เป็น อัศวินไม้ อย่างแรกเลยเงินอาจจะเสียไปกับในเรื่องของสุขภาพอย่างที่บอกไปมีทั้ง4ดาบทั้งแฮงแมนนะคะ และ5ถ้วยด้วย น่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เคยเป็นมาเก่าก่อนอ่ะบางคนอาจจะเป็นในเรื่องโรคที่มันเกี่ยวข้องกับขาข้อเท้า เข่า ได้ ประมาณแบบช่วงเท้าอะไรเงี้ยช่วงขานะคะถ้าเคยมีปัญหาอยู่หรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะกลับมาเป็นอีกแล้วทำให้เราต้องแบบ ดูแลตัวเองดีๆแล้วก็จ่ายเงินรักษาไปแบบ ต้องดูแลเต็มที่อ่ะรอบนี้น่าจะแบบว่า เป็นอาการที่มันไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะมันเป็น5ถ้วยอ่ะเนาะแล้วก็ไพ่พื้นชะตาตัวเราเองเป็น10ดาบด้วยนะคะ นะถ้าในส่วนของคนที่อยากจะเอาเงินไปโปะปิดหนี้หรืออะไรพวกนี้ค่ะพวกภาระหนี้สินต่างๆที่มันคงค้างมาสักระยะหนึ่งแล้วอ่ะ มันก็ทำได้นะเพราะว่าใบจบมันเป็นอัศวินไม้เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า ดูดีๆแล้วกันว่าตอนที่เราจะไปปิดไปจบไปโปะหนี้หรืออะไรเงี้ยเขายังมีคิดดอกเบี้ยหรือมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมไหมหรือว่าวันที่เราจะไปปิดอะค่ะมันควรจะต้องเป็นวันที่ตรงกับดีลที่เขากำหนดไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีการคิดดอกเบี้ยเพิ่มเติมเพราะว่ามันมีการจ่ายล่าช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยลองดูดีๆไปคุยกับเจ้าหนี้เขาดีๆนะคะ อย่างอื่นเหรอ เราว่า บางคนนะอาจจะมี ในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านก็ได้หรือข้าวของที่มันเสียหายบางคนแบบด้วยความที่ช่วงนี้เนาะฝนมันตกอ่ะอาจจะเจอภาวะแบบน้ำท่วมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ข้าวของหรือบ้านเรือนเราเสียหาย ที่พักที่อาศัยอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนิดนึง ไม่ใช่ต้องระมัดระวังก็คือจะอาจจะต้องเสียเงินไปกับส่วนนั้นแต่ที่จะบอกว่าต้องระมัดระวังคือบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่แบบ เราไปเดิน ในบริเวณที่มันน้ำมันท่วมอ่ะ แล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบลื่นล้มโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำให้แบบ ต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบอุบัติเหตุอันเนี้ยต้องระวังก็จะทำให้เราต้องเสียเงินด้วยเนาะ ประมาณนี้อ๋อนิดนึง พอดีเห็นจากหน้าภาพเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เห็นเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายภาพแบบไพ่เพิ่มเติมให้ดูคือมันจะเป็นภาพแบบกิ่งไม้อะไรเงี้ย ถ้าบางบ้านนะคะอยู่ใกล้กับบริเวณที่มันมีต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะ อันนี้จะต้องระมัดระวังว่าตัวกิ่งไม้หรืออะไรพวกนี้มันจะหล่นมาใส่หลังคาบ้านแล้วเราต้องไปซ่อมแซมอ่ะอันนี้อย่างหนึ่งได้หรือมันแบบทำให้เกิดเป็นแบบหลังคารั่วอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องซ่อมแซมบ้านนั่นแหละนะประมาณนี้ ไปดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของเพื่อนที่เกิดวันเสาร์สุขภาพ จะเป็นอย่างไรบ้างไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมบ้างนะ ใบแรกเป็นราชินีเหรียญใบที่2นะคะเป็น1ไม้ใบที่3เป็น4ดาบและใบที่4เป็น10ถ้วย ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละตั้งแต่ต้นเลยมันเป็นเดือนที่เราจะต้องแบบดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะแล้วก็ คือพลังงานที่เห็นแบบหลักๆเลยอะมันน่าจะหมายถึงการแบบ ต้องเข้ารับการรักษาอย่างจริงจังในโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่ เพื่อให้สุขภาพมันกลับมาแบบฟื้นฟูแข็งแรงมันอาจจะไม่ได้ 100% แบบเมื่อก่อนแต่ว่าก็ได้ใกล้เคียงหรือว่าดีกว่าที่เป็นอยู่ในตอนเนี้ย นะนอกจากนี้สิ่งที่ไพ่มาบอกเพิ่มเติมก็คือให้ดูในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ใครที่มีปัญหาภาวะพวกแบบเหน็บชา มีอาการเขาเรียกว่าอะไรนะนั่งนานแล้วมันชา มันปวดเลือดลมไม่เดินเลือดลมไหลเวียนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออย่างบางคนเนี้ย กลางคืนเนี้ยนอนแล้วตื่นเช้ามาแขนชาหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องแบบไปพบแพทย์เนาะลองไปตรวจดูนิดนึงแล้วกันว่าเรามีปัญหาอะไรในเรื่องของระบบเลือดระบบ ใดๆในร่างกายไหมนะคะนะ กับบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่แบบว่ากลับมาดูแลรักเขาเรียกอะไรกลับมาดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวก็ได้เหมือนกันอาจจะมีใครบางคนในครอบครัวที่ทำให้เราต้องเป็นกังวลในเรื่องของสุขภาพอยู่อะไรเงี้ยนะคะ นะ ประมาณนี้ ไปดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้างนะคะโชคลาภของเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรใบแรกเป็นอัศวินดาบใบที่2เป็นเด็กถือไม้ <coughs> ใบที่3เป็น1เหรียญและใบที่4เป็น2ไม้มีโอกาสมีโชคนะมี1เหรียญเข้ามา โชคตรงนี้อาจจะมาจากในเรื่องงานก็ได้บางคนอาจจะแบบได้ ทำงานที่ใหม่งานมีความก้าวหน้ามากขึ้นหรือแก้ปัญหาเรื่องงานได้หรือ2ก็คือมีโชคลาภจากการเสี่ยงนี่แหละโชคฟุกๆซึ่งโชคตรงนี้อาจจะมาจากเด็กนะคะคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้หรืออาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการแบบต้องไปแก้ปัญหามาแล้วเราไปเจอไอ้ตัวเลขต่างๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะลองดูแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะ ไปดูกันในเรื่องของภาพขอไป ภาพรวมในเรื่องของความรัก ไปดูภาพรวมเรื่องความรักกันบ้างนะคะ เดือนนี้ความรักคนเกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเป็นอัศวินดาบใบที่2เป็น5ไม้ใบที่3เป็น5ถ้วย โอ้ยใบที่4เป็นแฮงแมน น่าจะคล้ายๆกับสิ่งที่ทายไปตั้งแต่ต้นนะคนโสดก่อนแล้วกัน เรามองว่าคนโสดค่ะ น่าจะยังโสดอยู่ เพราะว่ายังคงคิดถึงคนเก่าๆในชีวิตความเศร้าเสียใจ ใดๆก็ตามในอดีตมันย้อนกลับมาทำให้เราหวนคิดถึง คนเก่าๆ คนที่เราเคยไปทำให้เขาเสียใจ หรือเรา เดี๋ยวนะ คนที่เราเคยไปทำให้เขาเสียใจ หรือเขาเคยทำให้เราเสียใจ ได้หมดนะคะ หรือคนที่มัน ปัญหามันยังไม่ได้เคลียร์ มันยังค้างคาใจกันอยู่ในบางเรื่องบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้น ส่วนคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเรามองว่าสถานะ มันพัฒนาไปต่อยากอยู่เหมือนกันนะ กับคนที่เราคุยอยู่ มันมีปัญหาหลายอย่างที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน เหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะในช่วงเดือนเนี้ย แล้วพอ จะพัฒนามันก็ยาก มีเรื่องทำให้เสียอกเสียใจแบบผิดอกผิดใจกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย เนาะ ในส่วนของคนมีคนรักแล้วมีครอบครัวแล้วอะค่ะ เดือนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูด การ อะไรนะ การโต้แย้ง การที่แบบมีทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกัน เหมือนคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะเดือนเนี้ย มันก็จะทำให้แบบ ตัวเราเอง หรือคนที่เรารักอะค่ะ เสียใจบางทีอาจจะแบบไปโพล่งพูดอะไรที่มันตรงเกินไป หรือพูดอะไรที่มันแบบใช้ wording ที่มันแรงเกินไปอะไรเงี้ย โดยที่เราเองก็ไม่ได้ตั้งใจ หรือคนรักเราเองก็ไม่ได้ตั้งใจอะ จะทำให้แบบ มันเสียใจอะเสียความรู้สึกกันไปได้ แต่ถามว่ามันมีเกณฑ์จะต้องเลิกหรืออะไรอย่างงี้กันไหม คือในหน้าไพ่ตรงนี้มันเป็น Hangman เนาะ มันน่าจะยังแบบ มันยังน่าจะยังมีอะไรที่รั้งกันไว้ แต่ว่าด้วยความที่ไพ่พื้นชะตาของเพื่อนๆเป็น10ดาบอะ บางคนอาจจะหมายถึงการเลือกที่จะเจ็บแต่จบ ก็คือแบบถ้าปัญหาบางอย่างที่มันเรื้อรังมานานแล้วเรารู้สึกว่ามันแก้ไม่ได้ มันพัฒนากันไปต่อไม่ได้ มันอยู่ ด้วยกันต่อไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย บางคนอาจจะเลือกจบได้ แต่แบบตัวเราเองก็ไม่ได้อยากจะจบนะ แต่ว่ารู้สึกว่าการที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้มันไม่โอเคไง เนาะ การอยู่ด้วยกันบางทีมันอาจจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผิดใจกันไปมากกว่าเดิม แบบเกลียดกันมากกว่าเดิมอะไรเงี้ย งั้นเราก็เลือกที่จะเลิกกันในตอนนี้ที่ยังไม่เกลียดกันมากขนาดมองหน้ากันไม่ได้ แบบนั้นจะดีกว่า บางคนอาจจะเลือกทางนี้ แต่บางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่แบบว่า พยายามที่จะจบปัญหาเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นน่ะ บางคนอาจจะเลือกที่จะยอมขอโทษ ยอมโอนอ่อนให้ ทั้งๆที่ตัวเราเองอาจจะไม่ได้ผิด หรือว่าจริงๆเราก็ จะบอกว่าไงดี เราไม่ได้เห็นด้วยกับเขาทั้งหมด อย่างเงี้ยดีกว่า ในบางเรื่อง แต่ถ้าเรายังรู้สึกว่า เรายังรักคนนี้ เรายังอยากไปต่อ เรายังรู้สึกว่าคนเนี้ยยังมีอนาคตร่วมกันได้ อะไรประมาณเนี้ย ตัวเราเองอาจจะต้องเป็นคนยอม เป็นคนโอนอ่อนผ่อนตามอะไรเงี้ย เพื่อให้ความสัมพันธ์มันยังไปกันต่อได้ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะ หรือ อันนี้อาจจะนิดนึงแล้วกันกับบางคู่บางคนถ้าเคยมีประเด็นอะไรกันมาก่อนหน้านี้ค่ะไอ้ประเด็นเหล่านั้นมันจะย้อนกลับมาเกิดขึ้นอีกรอบนึงอ่ะแล้ว คือบางทีมันอาจจะไม่ได้ย้อนมาหรอกแต่แบบบางคนอาจจะไปขุดเรื่องนี้มาพูดกันอีกหรือมีคนไปเอาเรื่องนี้มาคุยกัน ให้เราได้ยินอ่ะมันก็เลยทำให้ แบบเหมือนเจ็บซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยหวนกลับไปนึกถึงอีกอะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูด เนาะแล้วก็การสื่อสารในเดือนนี้ไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าดูแล้วดูทรงแล้วว่าเดือนนี้การสื่อสารของเพื่อนๆน่ะมีปัญหาพอสมควรนะด้วยความที่พื้นชะตาก็เป็นแบบ The Moon คู่กับ Magician ด้วยอ่ะ เนาะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเวลาที่จะสื่อสารหรือพูดคุยอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีสติเนาะในทุกการพูดคุยแล้วก็ ก่อนที่จะพิมพ์จะโพสต์จะสื่อสารอะไรออกไปอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะในโลกโซเชียลเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ มาดูกันในส่วนของคำแนะนำนะคะจากพันตา Oracle เนาะ มาดูกันว่าไพ่พันตา Oracle มีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆในเดือนนี้บ้างนะคะและใบที่เพื่อนๆได้ก็คือใบนี้ ยานพาหนะนะคะมาดูกันว่าใบนี้มาบอกอะไรเพื่อนๆบ้างนะ ความรักนะคะคนโสดเขาบอกว่าเหมือนคนที่เราได้แค่แอบชอบจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบบ้างแล้วนะสู้โว้ย บางคนอาจจะหมายถึง คนที่เราไปแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูจะเริ่มมีใจให้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นแล้วถ้าเราอยากจะมีอนาคตไปต่อข้างหน้าเราก็ต้องปล่อยวางอดีตนะคะ คนมีคู่นะคะเขาบอกว่ารักกันดีทนุถนอมกันเป็นคู่ที่น่าอิจฉาเนี่ยก็พยายามดูแลรักษากันไว้ให้ดีๆเนาะทนุถนอมกันไว้ยิ่ง เขาบอกว่าอะไรนะยิ่งเป็นคนที่รักกันยิ่งใกล้ชิดกันเราต้องยิ่งให้ความเคารพและต้องยิ่ง เห็นอกเห็นใจแล้วก็ต้องยิ่งรักษาน้ำใจกันให้มากกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กับเรานะคะ งานนะเขาบอกว่ามีงานมีเงินช่วงนี้ต้องรีบกอบโกยนะคะ นะ ก็ขอให้มีงานแล้วก็ขอให้มีเงินร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ เงินนะเขาบอกว่าจะได้จ่ายให้กับสิ่งที่อยากได้มานานสมใจแล้วล่ะทีนี้ ก็จริงๆเรื่องเงินก็อาจจะต้องระวังเนาะด้วยความที่ ไพ่เงินที่เปิดมาตะกี้มันก็ดูแบบต้องไปเสียในเรื่องของสุขภาพแต่อย่างบางคนอาจจะหมายถึงการที่แบบ ฉันก็รอเวลานี้แหละอยากจะเอาเงินเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยที่เก็บเอาไว้มารักษาดูแลตัวเองให้หายสักทีหรือไปเทคคอร์สไปลงแบบ ลงเข้ายิมอะไรเงี้ยเพื่อดูแลสุขภาพตัวเองอย่างจริงจังอันเนี้ยโอเคนะดีนะ สุขภาพนะคะบอกว่าไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะก็ขอให้ ไม่มีอะไรต้องกังวลตามหน้าไพ่อันนี้แล้วกันเนาะ นะเคล็ดลับนะคะบอกว่ารถสีแดงจะให้โชคนะคะ นะก็ถ้าใครไม่ถนัดที่จะมีรถยนต์จริงๆเป็นสีแดงก็ลองหาแบบโมเดลรถยนต์สีแดงมาแบบประดับบ้านหรือว่า เป็นคณะพวงกุญแจห้อยพกพาอะไรเงี้ยเนาะเป็นแบบกิมมิคน่ารักน่ารักในเดือนนี้ก็ลองดูว่าอาจจะส่งเสริมทำให้เรามีโชคลาภก็ได้นะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนของเพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์นะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มไลค์ขอไปกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณหรือช่วยดูโฆษณาจนจบอันนี้ก็จะเป็นการช่วย support การทำช่องได้เป็นอย่างดีค่ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปคำทำนายจากช่อง DaraYan Channel กันไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ